เอาไฟบวกมาที่ขา gate นะครับผมเพื่อสั่ง on อ่า on แล้วนะครับผมค้าง ทีนี้จะ off นะครับผมเอาไฟลบมา ที่ขา gate สีแดงเนี่ยนะครับผม off ได้แล้ว อีกครั้งหนึ่ง on นะครับผม off สวัสดีครับ ผมเคยทำคลิปการวัด ไอจีบีที มาแล้วนะครับ แต่มันยังไม่ง่ายพอ ก็เลยเรียบเรียงข้อมูลใหม่นะครับ จะทำให้มันง่ายที่สุด คนที่ วัดไดโอดเป็น ก็จะสามารถ วัด ไอจีบีที เป็นด้วยครับ การวัดนะครับจะแบ่งออกเป็นสาม สามช่วงนะครับผม ช่วงแรกจะใช้วิธีการเช็คแบบ on off นะครับ ช่วงที่สองจะใช้มิเตอร์อนาล็อกนะครับ ช่วงที่สามจะใช้มิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับ การวัด ไอจีบีที ไม่ยากครับผม ถ้าเรารู้หลักการทำงาน หรือว่าหลักการ bias แล้วก็เรารู้สเปคของมิเตอร์ด้วยว่า มิเตอร์นี่ จ่ายไฟออกมากี่โวลต์นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ การเช็คแบบ on off นะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ ไอจีบีที นะครับ เบอร์ที่จะใช้วัดนะครับผมมีสองเบอร์ เบอร์แรกนะครับ ตรงขา ขา C และขา E นะครับผมไม่มีไดโอด ไม่มีไดโอดคล่อมนะครับ เบอร์ที่สองนะครับ นี่ครับผม ตรงขา C และขา E จะมีไดโอดคล่อมนะครับ จะเป็นตัวนี้ ผมจะแต้มสีขาวไว้นะครับ จะได้ไม่หลงครับผม การวัดมันจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับผมระหว่างมีไดโอดคล่อมกับไม่มีไดโอดคล่อมนะครับ จะสังเกตว่า ไอจีบีที เนี่ยมันจะ มีขา gate นะครับผมเหมือนขาเฟสนะครับ แล้วก็มีขา C ขา E เหมือนทรานซิสเตอร์ บี เจ ที นะครับ จะเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ หลักการ bias นะครับ โดยการ on off นะครับผม หลักการก็คือเราจะใช้ไฟบวกนะครับผมใส่ขา C นะครับ ไฟลบใส่ขา E นะครับผม นี่นะครับ เอาไฟบวก มาที่ขา gate นะครับผม หลักการทำงานของ ไอจีบีที ก็คือหลักการ bias เบื้องต้นนะครับผม ถ้ามีไฟบวกนะครับ แรงดันบวกมาที่ขา gate นะครับผม มันจะ on นะครับ แล้วเราจะ off มันเนี่ยเราต้องเอาไฟ เอาไฟลบเนี่ยนะครับผม เอากาวเนี่ยมาจิ้มใส่ขา gate มันก็จะ off นะครับผม เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้เป็น on นะครับ อันนี้เป็นข้อที่หนึ่งนะครับผม การเช็คโดยการ on off นะครับ อันนี้ off นะครับ ไอ จี บี ที เบอร์นี้นะครับ ไม่มีไดโอดคอมนะครับ ตัวนี้เอาตัวนี้ออกก่อน ตั้งไปที่คูณสิบเลยนะครับผม R คูณสิบ อ่า R คูณสิบ ทำไมใช้ R คูณสิบครับผม เพราะว่าที่ R คูณสิบเนี่ยมันมีไฟ เก้า โวลต์จ่ายออกมาจากมิเตอร์นะครับผม เนื่องจากว่า ไอ จี บี ที เนี่ย มันจะ trig นะครับผม แรงดันที่ใช้ trig ไอ จี บี ที เนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับ มันจะอยู่ระหว่าง ห้า โวลต์ถึง ยี่สิบ โวลต์นะครับผม เอาค่ากลางๆไว้ก่อนนะครับผม แล้วแต่เบอร์ครับผม แล้วแต่เบอร์ แต่ส่วนใหญ่ ห้า โวลต์ถึง ยี่สิบ โวลต์นี่ก็เพียงพอครับ เบอร์นี้นะครับ เริ่มจากเบอร์นี้ผมจะทำขากลางเนี่ยให้มันต่ำกว่าเพื่อนนะครับ เนี่ยมันจะได้ trig ง่ายนะครับ ต่ำออกมานิดนึง เราก็จ่ายบวกให้ขา C เลยนะครับ เรียงมา gate ซี อี นะครับผม gate ซี อี นะครับผม จ่ายไฟบวกให้ขา C เลยนะครับ มิเตอร์แบบอนาล็อกแบบนี้นะครับผม สีดำคือไฟบวกนะครับ สีแดงคือไฟลบนะครับ อ่า สังเกตดูที่หน้าปัดนะครับ หน้าปัดขึ้นเพราะว่ามีสนามไฟฟ้าค้างอยู่นะครับผม ผมจับเมื่อกี้นี้นะครับ อาจเกิดจากเราจับนะครับ แสดงว่า ไอ จี บี ที สั่ง on ได้นะครับ ทีนี้ผมจะสั่ง off นะครับ เพราะว่ามันมีไฟค้างอยู่นะครับ ผมก็ discharge ไปก่อนนะครับผม สั่ง off ก็คือ อ่า discharge ไปแล้วนะครับ ทีนี้จะสั่ง on นะครับ สั่ง on ก็คือเอาไฟบวกจากขา C นะครับผม มาแตะที่ขา G นะครับผม ผมจะใช้ขาของ R นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น power power ไอ จี บี ที นะครับผม ตัวใหญ่ใช้มือ trig มันจะไม่ได้นะครับผม ต้องใช้ตัวนี้เลยนะครับ ใช้ไฟบวก trig ที่ขา gate นะครับ ดูที่หน้าหน้าปัดนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันขึ้นแล้วค้างนะครับ ผมสั่ง on ได้นะครับ ทีนี้ผมจะสั่ง off นะครับ สั่ง off ก็คือเอาไฟลบนะครับผม ไฟลบก็อยู่ที่สีแดงนี่นะครับ มา trig ขา gate นะครับผม มันก็จะ off ดูที่หน้าปัดมิเตอร์นะครับ เห็นไหมครับ สั่ง off นะครับ ผมสั่ง off ได้ ทีนี้ผมจะสั่ง on อีกครั้งนะครับ สั่ง on อีกครั้งก็เอาไฟบวกมา trig นะครับผม อ่า เห็นไหมครับ เอาแรงดันออกแล้วมันยังค้างอยู่นะครับผม ทีนี้ผมจะสั่ง off เอาไฟลบมาใส่ขา G นะครับผมก็จะ off ไฟลบอยู่ที่บวกนะครับผม อ่า นะครับ เห็นไหมครับ สั่ง on สั่ง off ได้ ไอจีบีที ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับผมยังดีอยู่นะครับ สังเกตว่าตัวนี้นะครับผม ขากลางนี่ผมจะทำให้มันต่ำกว่าเพื่อนนะครับผม เพื่อว่าจะให้มัน มัน trig แล้วมันไม่แตะกันทั้งสามขานะครับผม โอเค แบบแรกจบไปนะครับ การสั่ง on off นะครับผมต้องใช้ มิเตอร์แบบอนาล็อกนะครับผม เพราะว่ามิเตอร์ แบบดิจิตอลนะครับผมไม่มีไฟ เก้า โวลต์จ่ายออกมานะครับผม ใช้ในการสั่ง on off ไม่ได้ ใช้ ไม่มีไฟ เก้า โวลต์มา trig นะครับ ต่อไปช่วงที่สองนะครับ เราจะใช้มิเตอร์ อนาล็อกในการวัดนะครับ เราสังเกตว่าขาของ ไอจีบีที เนี่ย จะมีขา gate เหมือน MOSFET นะครับผม หลักการวัดก็คือจะวัดเหมือน MOSFET นะครับ เราจะวัดขา C และขา E ก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่มีไดโอดคอมนะครับผม เอาสนามไฟฟ้าออกก่อนนะครับผม discharge ออกก่อน ช็อตสามขาเลยนะครับ เอา discharge ก่อน เพราะว่าแรงดันที่ขา gate นะครับผม มันจะทำให้มี สนามไฟฟ้าค้างอยู่นะครับผม ถ้าไม่ discharge เนี่ยอาจจะทำให้ผลการวัดระหว่างขา C และขา E เนี่ย มันคลาดเคลื่อนนะครับผม อ่า discharge ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลการวัดจะตามนี้นะครับ ตั้งมิเตอร์ไปที่ R คูณ สิบ เค เลยนะครับ ผลการวัดนะครับผม วัดระหว่างขา C และขา E นะครับผม กรณีไม่มีไดโอดคล่อมนะครับ ถ้าเป็น ไอจีบีที ที่ดีต้องได้ผลตามนี้นะครับผม ก็คือได้ค่าความต้านทานสูงมากนะครับ ค่าความต้านทานสูงมากก็อยู่ตรงนี้นะครับผม อาจเป็น infinity ไม่ขึ้นเลยก็ได้ หรืออาจจะขึ้นนิดเดียวก็ได้นะครับ ถ้า นะครับ แล้วก็ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่าความต้านทานนะครับ เข็มก็จะขึ้นมากนะครับผม เข็มก็จะขึ้นอยู่ระหว่างนี้นะครับผม ครั้งที่สองนะครับ ต้องได้ผลแบบนี้จึงจะเป็น ไอจีบีที ที่ดีนะครับ ถ้าช็อตก็ขึ้นสุดสเกลสองครั้งครับ ถ้าไม่ขึ้นสักครั้งเลยนี่นะครับผม ก็คือขาดนะครับผม เรามาเริ่มวัดตัวนี้เลยนะครับ ว่าได้ผลตามนี้ไหม นะครับ ไม่ต้องสนใจสีสายไฟนะครับ ป้อนให้เลยนะครับผม และที่สำคัญนี่ต้อง discharge ก่อนวัดขา C และขา E นะครับผม เห็นไหมครับ อ่า ตั้งคูณ หนึ่ง เค นะครับ เห็นไหมครับ ตั้งคูณ หนึ่ง เค นะครับผมเข็มจะขึ้นระดับหนึ่งนะครับผมประมาณนี้นี่วัดครั้งแรกนะครับผมก็คือข้อนี้ วัดครั้งที่สองต้องได้ข้อนี้นะครับ จะต้องสนใจสีสายไฟครับผม สลับเลย อ่าเห็นไหมครับ เข็มไม่ขึ้นเลยนะครับผม ความต้านทานเป็น infinity เลยนะครับ แล้วต่อไปวัดระหว่างขา ขา gate กับขาอื่นๆนะครับผมเมื่อกี้ในวัด ซี อี ไปแล้ว ต่อไปวัดระหว่างขา gate กับขาอื่นๆนะครับผม ตั้ง R คูณ หนึ่ง เค ก็ได้ สิบ เค ก็ได้นะครับผม ผลการวัดก็คือต้องไม่ขึ้นเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้ I ก็คือ insulated นะครับผม มันมีฉนวนคั่นนะครับผมวัดขา G กับนี้ก็ไม่ขึ้นนะครับผมจะสลับสายวัดก็ไม่ขึ้นนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผมระหว่างขา G ขา C วัดอย่างนี้แล้วก็สลับสายวัดเข็มก็จะไม่ขึ้นนะครับผมเพราะว่า มันมีฉนวนคั่นนะครับผม Input impedance สูงมากนะครับมันไม่ได้ต่อกันโดยตรงนะครับ อ่านี่นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ขึ้นนะครับผม ต่อไปเอาขานี้ ต่อไปวัด ไอ จี บี ที ตัวที่มีไดโอดนะครับ มันจะแตกต่างจากตัวแรกนี่เล็กน้อยนะครับผมก็คือตรงนี้มีไดโอดใช่ไหมครับ เราก็ตั้ง R คูณหนึ่งไปเลยนะครับ R คูณสิบก็ได้ก็เหมือนวัดไดโอดนะครับ ก็ขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับผมตัวนี้ง่ายนะครับ ขึ้นหนึ่งครั้งไม่ขึ้นหนึ่งครั้งนะครับผมนี่คือลักษณะของไดโอดที่ดีนะครับถ้าขึ้นสุดสเกลสองครั้งก็ช็อต ถ้าไม่ขึ้นเลยสักครั้งก็เสียนะครับผมขาด ต่อไปวัดระหว่างขา gate กับขาอื่นๆนะครับก็ I ก็คือ insulated นะครับผมมีฉนวนคั่นนะครับผมจะวัดอย่างนี้ แล้วก็สลับสายวัดนะครับผมเข็มก็ไม่ขึ้นนะครับผม ต่อไปวัดระหว่างขา gate กับขา C บ้างนะครับ วัดอย่างนี้นะครับผมเข็มก็ไม่ขึ้นนะครับผม จะสลับสายวัดอย่างนี้เข็มก็ไม่ขึ้นนะครับผม นี่คือหลักการนะครับผม ก็คล้ายกับเมื่อกี้นี้นะครับเพียงแต่ว่า ฝั่งนี้มันเป็นไดโอดใช่ไหมครับเราก็วัดเหมือนวัดไดโอดไปเลย ต่อไปเป็นช่วงที่สามนะครับจะใช้ดิจิตอลมัลติมิเตอร์ในการวัดนะครับสำคัญมากนะครับผมก่อนวัดต้อง discharge ก่อนนะครับ เพื่อเอาสนามไฟฟ้าที่ขา gate ออกก่อนนะครับผม สนามไฟฟ้าที่ขา gate มันจะมีผลทำให้การไหลของกระแสระหว่างขา C และขา E นะครับผม ต้อง discharge ก่อนออกทุกครั้งถ้าจะวัดขา C และขา E นะครับ ช็อตทั้งสามขาเลยนะครับ discharge ใช้ย่านโอห์มนะครับ วัดระหว่างขา C และ ขา E นะครับ ก็จะได้ผลเหมือนนี้แหละครับแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นดิจิตอล นะครับ วัดครั้งแรกนะครับผม ค่าความต้านทาน สูงมากนะครับ เห็นไหมครับ นี่วัดครั้งแรกนะครับผมเข็มไม่ขึ้นถ้าเป็นแบบอนาล็อกนะครับผมถ้าดิจิตอลก็ขึ้น โอ แอล นะครับ ค่าความต้านทานสูงมากนะครับ หรือบางเบอร์นะครับผม อาจจะขึ้นเป็นเอ่อ เป็นเมกะโอห์มค่าสูงๆเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับวัดครั้งที่สองนะครับ มันจะมีค่าความต้านทานค่าหนึ่งนะครับผมระดับเมกะโอห์ม นะครับ ต่อไปวัดขาเกตนะครับผม วัดขาเกต นะครับ เห็นไหมครับมันจะ โอ แอล เลยนะครับไม่ขึ้นเลยนะครับ สลับสายวัด นี่ขาเกตกับขา C นะครับผม ต่อไปขาเกตกับขา E บ้างขา E อยู่ริมนะครับ เห็นไหมครับไม่ขึ้นเลยนะครับสลับสายวัด จะสลับสายวัดยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับผม ต่อไป ตัวนี้ไม่มีไดโอดนะครับ ไม่มีไดโอด ต่อไปเอาตัวที่มีไดโอดบ้าง ก่อนวัดขา C และขา E discharge ทุกครั้ง เพื่อเอาสนามไฟฟ้าออกก่อนนะครับผม จะใช้ย่านวัดโอห์มก็ได้นะครับผมหรือว่าจะใช้ย่าน มันมีไดโอดใช่ไหมครับตรงนี้เราก็ใช้เหมือนย่านฟังก์ชันไดโอดเลยนะครับ เห็นไหมครับมันจะมองเห็นเป็นตุเป็นไดโอดเลยนะครับ และสลับสายวัด เหมือนวัดไดโอดเลยนะครับ นะครับเป็น โอ แอล ครั้งหนึ่ง แล้วก็มีแรงดันตกค่อมครั้งหนึ่งนะครับผม ทีนี้วัดขาเกตกับขาอื่นๆบ้าง ก็จะใช้ย่านวัด ใช้ย่านวัดโอห์มนะครับ อันนี้ขาเกตนะครับผมขาเกตกับขา C บ้าง ไม่ขึ้นนะครับผม ขาเกตกับขา E บ้าง ไม่ขึ้นนะครับ โอเคโดยมิเตอร์ดิจิตอลจบไปนะครับ ทีนี้จะทบทวนนะครับผม ทบทวนการใช้แบบอนาล็อกนี่นะครับ ในการ trig นะครับผม สั่ง on off ตั้งไปที่คูณ สิบ เค นะครับ จะใช้ตัวนี้บ้างนะครับ ต่อตามนั้นเลยนะครับ ขา C เอาไฟบวกให้ ไฟบวกคือสายสีดำ นะครับ ขา E ไฟลบให้นะครับ ดูที่หน้าจอนะครับผม มันขึ้นเพราะอะไรครับ มันขึ้นเพราะว่าเราจับหรือเราไฟใส่เมื่อกี้นะครับผม มันมี สนามไฟฟ้าค้างอยู่นะครับ แล้วก็ดิสชาร์จออก นะครับ สั่ง on นะครับ เอาไฟบวกจากขา C มาที่ขา gate นะครับผม นี่ขา gate นะครับ ขาริมเนี่ย ขากลางเนี่ย สีดำนี่เป็นขา C สีแดงเป็นขา E เอาไฟบวกมาที่ขา gate นะครับผม เพื่อสั่ง on อ่า on แล้วนะครับผม ค้าง ทีนี้จะ off นะครับผม เอาไฟลบมา ที่ขา gate สีแดงเนี่ยนะครับผม off ได้แล้ว อีกครั้งหนึ่ง on นะครับผม off on นะครับผม ไอ จี บี ที ทั้งสองตัวนี่ ใหม่ๆเลยนะครับผมซื้อมาทดลองนะครับ แล้วก็สาธิตการวัด ขอบคุณที่รับชมนะครับ สามารถดูคลิปอื่นๆได้ ไปที่ช่องนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำ วิธีการวัด mosfet แบบง่ายๆด้วยนะครับผม ใช้หลักการ trig แบบเดียวกันเลยนะครับ จะเห็นว่าทรานซิสเตอร์นะครับผมเราใช้นิ้วแตะใช่ไหมครับ แล้วก็ ไอ จี บี ที ก็ทำได้เหมือนกันนะครับผม ถ้ารู้หลักการ bias มัน mosfet ก็ทำได้เหมือนกัน ถ้ารู้หลักการ bias เหมือนกันนะครับ